สวัสดีครับพบกับผมอีกเช่นเคยในแฉหมดเปลือกเรื่องประกันกับผมโด่งนะครับคราวนี้ผมก็มา ทำ คลิปวิดีโอนะครับแบ่งปันท่านใน outdoor นะครับก็เป็นสวนหย่อมเล็กๆส่วนหนึ่งของ บ้านของผมนะครับ ก็มาแบ่งปันกันแล้วกันนะครับหัวข้อในวันนี้นะครับเป็นหัวข้อที่น่าจะถูกใจกับ ท่านลูกค้าทุกคนและประชาชนทุกคนนะครับในหัวข้อนะครับ ทำประกันแบบไหนคุ้มค่าที่สุด ท่านผู้ชมครับตลอดอายุการทำงานของผม20 ปีเต็มแล้วก็เลยมาแล้วเนี่ยนะครับตลอดชีวิตในการทำงานของผมเนี่ยนะครับ ผมจะเจอคำถามนี้ตลอดเวลานะครับว่า พี่โด่ง นะครับ น้องโด่งนะครับทำประกันแบบไหนที่มันคุ้มค่าที่สุดวะ นะฮะก็จะมีคำถามแบบนี้ตลอดชีวิตของการทำงานตลอด 20 ปีนะครับผมก็อยากจะบอกทุกท่านเลยว่ามันเป็นการ ที่จะตอบคำถามนี้ได้ยากมากนะครับเพราะมันเป็นคำถามที่กว้างมากเลยนะครับว่าเราจะทำประกันแบบไหนที่คุ้มค่าที่สุดนะครับผมอยากจะตอบในเบื้องต้นเลยครับว่าการทำประกันนั้นนะครับมันขึ้นอยู่กับ วัตถุประสงค์ความต้องการ ไลฟ์สไตล์ภาระความรับผิดชอบความรักความห่วงใย นะครับที่ ลูกค้าแต่ละคนนะครับมีซึ่งอาจจะไม่เหมือนกันนะครับหรืออาจจะเหมือนกันแต่เน้นหนักไปทางด้านไหนมากกว่า อย่างเช่น คนที่มีครอบครัวแล้วนะครับคนที่มีครอบครัวแล้วแล้วก็มีลูกนะครับมีสามีครอบครัวแล้วมีลูกนะครับ ก็เบอร์หนึ่งของเขาในใจก็คือห่วงลูกมักจะคนที่มีครอบครัวจะเป็นอันดับหนึ่งนะครับแต่ถ้าเป็นที่เป็นคนโสดนะครับก็จะห่วงอยู่2อย่างครับคือห่วงตัวเอง นะครับในอนาคตเมื่ออายุมากขึ้นกับห่วงคุณพ่อคุณแม่นะครับที่ ชราภาพมากมากมากขึ้นไปเรื่อยๆระหว่างที่เขา นะครับอายุมากขึ้นไปเรื่อยๆเช่นกันนะครับนะฮะคนที่ทำข้าราชการนะครับก็ คนที่ทำราชการนะครับก็อาจจะไม่ห่วงเรื่องประกันสุขภาพนะครับเพราะว่ามีสวัสดิการอยู่แต่ในขณะที่ตรงกันข้ามคนที่เป็นนักธุรกิจหรือเป็นหนุ่มสาวที่ทำงานเอกชนก็จะห่วงเรื่องประกันสุขภาพนะครับ นะฮะเพราะทุกคนก็จะมี ไลฟ์สไตล์หรือความ ห่วงใยหรือห่วงหาอาทร ต่อคนรอบข้างไม่เหมือนกันนะครับคนที่มีลูก มีครอบครัวแล้วแต่ไม่มีลูกกับคนที่มีครอบครัวแล้วแต่มีลูกความต้องการก็ต่างกันนะครับ แต่ไม่ว่าใครจะแตกต่างกันอย่างไรก็ตามนะครับสิ่งหนึ่งที่เป็นพื้นฐานของการใช้ชีวิตก็คือ ที่ทุกคนต้องตระหนักก็คือคนทุกคนต้องตาย คนทุกคนต้องเจ็บป่วยถูกไหมครับเพราะฉะนั้น อะไรคือประกันที่มันคุ้มค่าที่สุด ผมอยากให้ท่าน ว่าที่ลูกค้าทุกท่านและลูกค้าทุกท่านที่คิดจะทำประกันนะครับถามตัวเองเลยครับ ด้วยคำถาม2ข้อ ถ้าวันนี้เราต้องตาย ถ้าวันนี้เราต้องเจ็บป่วย มันมีผลกระทบอะไรกับตัวคุณครอบครัวของคุณคนที่คุณรักคนที่รักคุณและธุรกิจของคุณบ้างนะครับอันนี้ผมเหมารวมเลยนะครับ นั่นแหละครับแล้วก็ภาระที่คุณมีอยู่นะครับผ่อนบ้านผ่อนรถลูกที่ต้องส่งเสียให้จบการศึกษา เนี่ยสองคำถามนี้นะครับถ้าตายและเจ็บป่วยในวันนี้ มันเกิดผลกระทบอะไรกับคนเหล่านี้บ้างและก็ธุรกิจของคุณบ้าง เมื่อคุณได้คำตอบนะครับประกันชีวิตก็จะตอบโจทย์ตามความต้องการที่คุณห่วงใย และกังวลกับสิ่งเหล่านี้นะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับเมื่อคุณได้โจทย์ตัวคุณเองแล้วนะครับคุณก็ไปปรึกษาตัวแทนประกันชีวิตนะครับ ว่าคุณต้องการแบบนี้1 2 3 4คุณห่วงอะไรบ้าง1 2 3 4นะครับ ตัวแทนประกันชีวิตมืออาชีพก็จะ ให้คำปรึกษาคุณ และก็จะดีไซน์แบบประกันชีวิต แบบประกันสุขภาพหรืออาจจะเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เกี่ยวกับ ประกันชีวิต ให้กับคุณที่ตอบโจทย์กับความต้องการและไลฟ์สไตล์ของ คุณลูกค้าทุกท่าน โดยเหมาะสมที่สุด และอีกปัจจัยหนึ่งนะครับอีกปัจจัยหนึ่งก็คือนะครับ สองปัจจัยดีกว่านะครับปัจจัยหนึ่งก็คือทุนประกันชีวิตนะครับ แล้วก็ วงเงินประกันสุขภาพที่จะเกี่ยวข้องนะครับกับอีกอันหนึ่งนะครับอันที่สองคือปัจจัยคือ budget ที่ท่านมีความสามารถที่จะ จ่ายเบี้ยประกันต่อปี ที่มีความสามารถ ที่จะจ่ายไหว นะฮะต่อปีเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะครับ เมื่อคิดจากรายรับรายจ่ายของท่านทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นจะมีเรื่องทุนประกันหรือวงเงิน การ รักษาสุขภาพก็คือถือว่าเป็นเรื่องเดียวกันอยู่ในเรื่องเดียวกันนะครับกับ วงเงินที่ท่านจ่ายไว้ในต่อปี และทั้งหมดเนี่ยมันน่าจะเป็นสิ่งที่จะตอบโจทย์ให้กับ ท่านได้ว่าอะไรคุ้มค่าที่สุด ในอีกประเด็นหนึ่ง จากประสบการณ์ของผม 20 ปีนะครับ ผมอยากจะเรียนลำดับสั้นๆนะครับว่าสิ่งที่คุณต้องทำก่อนในทุกๆอาชีพในทุกๆคนเลยนะครับในทุกๆความจำเป็นของทุกครอบครัวและทุกๆคน นะครับสิ่งที่ท่านต้องทำผมว่า3อันดับแรก คือ1ประกันสุขภาพและประกันอุบัติเหตุคู่กัน1กับ2นะฮะ และ3ครับคือประกัน ที่เป็นมรดกเงินสด ให้กับคนข้างหลัง คนข้างหลังอาจจะเป็นสามีภรรยาลูกของคุณ หรืออาจจะเป็น บิดามารดาของคุณก็ได้นะครับ ผมอยากจะเรียนลำดับ 3 อย่างนี้แรกในชีวิตของคุณนะครับ หลังจาก 3 อย่างนี้แล้วนะครับ อย่างที่ 4 คุณจะทำอะไรก็ได้ตามไลฟ์สไตล์หรือตามความต้องการของคุณนะครับ ตามความเหมาะสมของชีวิตของคุณ ภาระของคุณ ความรักของคุณนะครับ อย่างที่4นะครับแบบกันแบบที่4นะครับ อาจจะเป็นแบบสะสมทรัพย์ อาจจะเป็นแบบ unit link ที่เป็นประกันควบคู่การลงทุนอย่างเงี้ยนะครับ นะฮะหรืออาจจะเป็นอะไรที่ขยายวงเงินมากขึ้นในการคุ้มครองธุรกิจของคุณ อาจจะเป็นประกันคุ้มครองโรคร้ายแรง40โรคร้ายแรงโรคมะเร็ง สมองหัวใจ นะครับ อาจจะเป็นประกันอุบัติเหตุ นะครับอาจจะเป็นชดเชยรายวันมากมายที่เป็นผลิตภัณฑ์เหล่านี้เป็นแบบประกันชนิดที่ 4 ที่ผมบอกนะครับ ที่ทุกคนน่าจะต้องทำหลังจากมี 3 ฉบับแรกแล้วนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อยจากประสบการณ์ 20 ปีของผม นะครับ ที่ทำมานะครับมันจะเป็นแบบนี้ โดยสถิติส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กันนะครับ ชอบกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์บ้างก็ได้นะครับ ผมจะได้รู้ว่ามีคนติดตามผมสนใจผมนะครับ ก็จะมีตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับ ที่จะเป็นประโยชน์ของทุกท่านครับ ชอบกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตาม FC ครับ พี่โด่ง FC ครับ อาจารย์โด่ง สวัสดีครับ